ทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้มีการเดินสายโปรโมทเปิดตัว Agri Plus Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะที่จังหวัดสงขลาหลังจากได้มีการเปิดตัวเมื่อกรุงเทพมหานครนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทางกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีการจัดโครงการสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรนวัตกรรมสู่ตลาดสากล หรือ Agri Plus Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Innovate for and Inspire Future ซึ่งเปิดโครงการนะคะโอกาสนะคะให้กับผู้ประกอบการสินค้าเกษตรนวัตกรรม เจ้าของผลิตภัณฑ์ รวมถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษานักวิจัย และประชาชนทั่วไปค่ะ ได้แสดงศักยภาพในการพัฒนาสินค้าเกษตรไทย ด้วยนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้แก่สินค้าได้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งสร้างโอกาสทางด้านการค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขัน เป็นการสร้างแรงผลักดันให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เกิดแรงบันดาลใจในการนำนวัตกรรมเข้ามาประยุกต์ใช้พัฒนาสินค้า เพื่อสร้างมูลค่าให้กับสูงขึ้นนะคะ นำไปสู่การเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้เปิดตัวนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาที่กรุงเทพมหานครไปแล้วนะคะ จึงได้มีการจัดกิจกรรมค่ะ เพื่อโปรโมทอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยครั้งที่สองก็ได้จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมคริสตัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้รับเกียรติจากนายดวงอาทิตย์ นิธิอุทัย รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ ทางด้านรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าสำหรับการจัดการประกวดนะคะแบ่งเป็น สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหาร สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร และ สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์หรือบริการเกษตรนวัตกรรมใหม่ค่ะ โดยเกณฑ์การตัดสินจะพิจารณาจากการพัฒนาสินค้าและอรรถประโยชน์ การประยุกต์ใช้นวัตกรรม การสร้างมูลค่าเพิ่มในมิติอื่นๆ อาทิบรรจุภัณฑ์ การสร้างแบรนด์ การสื่อสาร การตลาด การดำเนินธุรกิจตามโมเดลธุรกิจ บี ซี จี การดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืนและศักยภาพด้านการค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยผู้ชนะทั้ง สาม ประเภทค่ะ จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ส่วนรองชนะเลิศจะได้รับโล่รางวัล โดยทุกท่านจะได้รับรางวัลนะคะ จะได้รับเกียรติบัตรพร้อมโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมด้านการตลาดและการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของสถาบันส่งเสริมสินค้าเกษตรนวัตกรรมกรมการค้าต่างประเทศ และจะจัดให้มีพิธีประกาศผลการมอบรางวัลในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ทางของท่านรองอธิบดีค่ะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กันค่ะ
นะครับที่ผ่านการคัดเลือกนะครับและได้รับรางวัลแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากได้รับรางวัลที่เป็นเป็นถ้วยเกียรติยศนะครับแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะพาคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ไปเสริมศักยภาพนะคือการติดอาวุธนั่นเองนะครับ ผ่านบูตแคมป์นะครับ เพื่อเสริมสร้างเราจะพาเราจะมี กลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับองค์ความรู้ทางด้านการตลาดนะครับมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเมื่อหลังจากนั้นเมื่อผ่านบูตแคมป์แล้วนะครับถึงเวลาและถึงโอกาสที่จะพาไปสู่การค้าที่แท้จริงนะครับเราก็ตั้งใจที่จะพาว่าถ้าเป็นกลุ่มอาหารเนี่ยเราตั้งใจที่จะพาคนกลุ่มนี้ไปสู่ งานแสดงสินค้านะครับต้องเรียกว่างานแสดงสินค้าระดับโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มอาหารก็เป็น THAIFEX Anuga World นะครับที่จัดโดยกระทรวงพาณิชย์เช่นเดียวกันนะครับเป็นงานแสดงสินค้าด้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่ ท่านที่ผ่านการประกวดนะฮะทางด้านกลุ่มอาหารเนี่ยจะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเหล่านี้แหละไปสู่ตลาดนะครับหรือกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่เป็น สินค้าไม่ใช่อาหารนะครับสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับเราก็มีแผนที่จะพาไป ยังตลาดงานแฟร์ใหญ่ๆนะครับเช่นที่จีนนะครับหรือตะวันออกกลางนะครับซึ่งเป็นตลาดที่โตและเติบโตตลอดเวลานะครับต้องเป็นเวลาที่จะเขาสามารถจะนำไปสู่ ตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือหลักสำคัญนะครับ
โดยในวันนี้นะคะก็ได้มีจัดกิจกรรมนี้ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็จะจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของกรมการค้าต่างประเทศค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือ Facebook ค่ะกรมการค้าต่างประเทศค่ะ